ครับก็สวัสดีนะครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมา แนะนำสิ่งดีๆนะครับ จากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ กด Subscribe นะครับ ให้ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการที่จะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังการบูชาการสวดมนต์นะครับ เรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับ เทพเทวดาอารักษ์นะครับ วิญญาณต่างๆนะครับ แล้วก็การทำบุญต่างๆนะครับ ซึ่งช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อก็ได้ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับแนวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนที่ถ่ายทำวิดีโอนี้ก็เพิ่ง 800 กว่าคนเองนะครับ น่าจะเป็น 860 กว่าคนเองนะครับ กำลัง ก็หัดทำคลิปเรื่อยๆนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมเนาะสนใจในเรื่องเกี่ยวกับที่ผมพูดมาก็อาจจะมาดูเป็นแนวทางนะครับ ในการสะสมวัตถุมงคลนะครับ ในการ สาะหาครูบาอาจารย์นะครับ ในการเก็บ วัตถุมงคลนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ วัตถุมงคลนะครับสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ในการที่จะไปประจนภัยต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับ นักดับเพลิงนะครับ นัก ที่ป้องกันอันตรายป้องกันภัยต่างๆนะครับ ซึ่งก็เราควรที่จะมีวัตถุมงคลในการ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ซึ่ง ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับในการทำงานเนาะแล้วก็ป้องกันภัยพยันอันตรายต่างๆ ในการที่จะ ทำงานนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ ชนชาวไทยนะครับ คนที่นับถือพระพุทธศาสนา หรือไม่ว่าศาสนาใด ๆ ก็จะมีเครื่องรางของตัวเอง มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองในการที่จะดำรงชีวิตในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง พระเครื่องหรือวัตถุมงคลนะครับสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับในการผจญภัยนะครับ การที่ต้อง ออกไปเสี่ยงภัยต่างๆนะครับ วัตถุมงคลที่ควรมีก็ควรจะเป็นวัตถุมงคลที่เน้นเรื่องในทางคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันพยานอันตรายต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ถ้าเป็นพระในสมัยโบราณก็จะเป็น พระหูยานเนาะ พระหูยานนะครับ อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งก็เป็นพระที่มีพุทธคุณในการคุ้มครองป้องกันในการ มีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นพระเนื้อตะกั่วเนาะครับเป็นพระตะกั่วนะครับ เป็นพระตะกั่วโบราณ นะครับ เป็นพระหูยานนะครับ แล้วก็ พระร่วงรางปืนนะครับ พระร่วงรางปืนก็เป็น พระกรุต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นพระที่เน้นในการ คุ้มครองป้องกันสำหรับชายชาตรีนะครับ ที่ออกรบจับศึกนะครับ พระร่วงรางปืนก็เป็นอีก พระประเภทหนึ่งนะครับ ที่เรามีควรมี แต่ก็ว่า แต่ที่ผมพูดมานี้ก็เป็นราคาที่สูงเนาะครับ ส่วนมากแล้วเป็นราคาที่สูงแล้วก็มี เหรียญหรือก็มีวัตถุมงคลเก๋ออกมาเยอะแยะนะครับ เราก็ ถ้าเรายังไม่มีความชำนาญเราก็จะได้พระที่ เป็นพระเก๋ได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ศึกษาในเรื่องของพระโบราณนะครับ เพียงแต่ว่ามาแนะแนวทางเฉยๆเผื่อคนมีทุนทรัพย์ หรือว่ามีกำลังพอที่จะหามาบูชาได้นะครับ ก็ พระกุลบบุรีแล้วก็พระร่วงรางปืนนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับสำหรับ ในปัจจุบันนะครับ พระที่เรา ควรมีในการติดตัวนะครับ ก็คือพระปิดตายันยุ่งนะครับ ซึ่งพระปิดตายันยุ่งนี้ทางครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็รุ่นปัจจุบันท่านก็จะสร้างโดยการหล่อหลอมนะครับ แล้วก็หล่อทีละองค์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขาอาจจะให้โรงงานหล่อนะครับ เพียงแต่ว่า พุทธคุณของพระปิดตายันยุ่งก็คือ เน้นในเรื่องของการคุ้มครองป้องกันนะครับ ปิดทวารไม่ว่าจะเป็นพระปิดตายันยุ่งพระปิด ตาทวารทั้ง9นะครับ ซึ่งเน้นในเรื่องการ ปิดนะครับปิดทวารในการป้องกันสิ่งต่างๆ เน้นในเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ซึ่งพระปิดตายันยุ่งนี้ก็เป็น พระที่เราสามารถที่จะนำมาบูชาติดตัวในด้านการคุ้มครองป้องกัน ซึ่งท่านเน้นในเรื่องการ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเป็นพระเนื้อโลหะ และก็มีการหล่อหลอมจากเนื้อตะกั่วเนื้อสำริดนะครับ เนื้อที่เป็นมงคลต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะหามาบูชาได้นะครับ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับผม ซึ่งก็มีการสร้างนะครับในหลายๆสำนักในหลายครูบาอาจารย์นะครับ เป็นพระปิดตาไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ป้องเนาะหลวงปู่ทับนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับ ที่สร้างเป็นพระปิดตาที่เด่นในเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ ของหลวงพ่อทิมวัดละหาร ไร่ละหารใหญ่นะครับละหารไร่หรือละหารใหญ่นี่แหละก็เห็นก็เคยผ่านตาอยู่เนาะเป็นพระปิดตายันยุ่ง แต่ผมจะแนะนำนะครับ พระปิดตาในปัจจุบันนะครับ ที่เราพอที่จะหาได้เป็นพระปิดตายันยุ่งของหลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดนะครับ อยู่อำเภอ บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งหลวงปู่ผาดท่านก็ได้สร้างพระปิดตายันยุ่งขึ้นมาอยู่นะครับ เป็นพิมพ์ ยันยุ่งสร้างในปีพ.ศ.
2555 นะครับเป็นรุ่นอายุยืน 101 ปีนะครับซึ่งก็สร้างพร้อมกับเหรียญสร้างพร้อมกับวัตถุมงคลต่างๆแต่ว่าผมเห็นพิมพ์แล้วนะครับพิมพ์แล้วเป็นกระทัดรัดนะครับก็ดูเข้มขลังนะครับซึ่งสำหรับผมก็มีอยู่น่าจะสององค์นะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งเนื้อนวโลหะนะครับ ก็เช่ามาน่าจะปีที่แล้วนะครับเช่ามาปีก่อนๆนะครับ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่า องค์ มีสององค์นะครับองค์แรกอาจจะเช่ามานานแล้วไปบูชามานานแล้วนะครับเป็นพระปิดตาที่เรายังพอที่จะหาได้นะครับราคาอาจจะหลักร้อยหลักพันยังไม่สูงนะครับซึ่งพระปิดตาของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับพระปิดตายันยุ่งนะครับ ก็เป็นพระพิมพ์หนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่นิยมชมชอบในเรื่องของพระปิดตาและก็คนที่ทำงานในเรื่องการผจญภัยต่างๆผมก็เลยขอแนะนำเป็นพระปิดตายันยุ่งของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนะครับซึ่งปัจจุบันท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วหลายปีแล้วนะครับเพียงแต่ว่า วัตถุมงคลของท่านก็ยังมีอยู่และคนที่สะสมคนที่บูชาก็ยังที่จะเก็บมาบูชาก็ยังพอที่จะหมุนเวียนในตลาดพระได้นะครับก็ลองหาดูตามเพจต่างๆตามกลุ่มต่างๆนะครับก็ ยังพอที่จะบูชามาเก็บหรือนำมาติดตัวนะครับเพราะว่าพุทธคุณของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดนั้นนะครับ หลวงพ่อคูณให้การยอมรับนะครับเพราะว่าเคยมีศิษย์นะครับจากบ้านกรวดไปกราบท่านที่บ้านไร่นะครับซึ่งหลวงพ่อคูณท่านก็แนะนำให้มากราบหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับมีความเข้มขลังมีประสบการณ์นะครับซึ่งหลวงพ่อทิมนะครับก็เคยได้พูดถึงนะครับหลวงปู่ผาดนะครับหลวงปู่ผาดก็ได้สร้างวัตถุมงคลนะครับที่เป็นคล้ายๆกับหลวงปู่ทิมก็มี บางรุ่นบางประเภทบางพิมพ์อยู่นะครับก็ลองหาดูในตามกลุ่มต่างๆได้นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็ขอมาแนะนำสำหรับคนที่ ต้องทำงานเสี่ยงภัยผจญภัยต่างๆนะครับก็แนะนำที่ผมแนะนำมาครับโดยเฉพาะพระปิดตาไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ท่านไหนๆนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาติดตัวได้เน้นในเรื่องการคุ้มครองก็ขอแนะนำเป็นพระปิดตายันยุ่งหรือพระปิดตาทั้ง9นะครับเป็นพุทธคุณในการคุ้มครองป้องกันนะครับส่วนใครที่อยากจะเพิ่มเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับก็ขอแนะนำเป็นเบี้ยแก้นะครับเพราะว่าเบี้ยแก้นี้เราสามารถที่จะแขวนนะครับแขวนติดตัวแล้วก็มีพุทธคุณในการคุ้มครองป้องกันทำมาค้าขายนะครับซึ่งเบี้ยแก้นี้ก็มีพุทธคุณ108,000ประการนะครับเป็นเครื่องรางที่มีคุณอเนกอนันต์มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับมี แขวนเบี้ยแก้นะครับเบี้ยเดียวก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ซึ่งก็มีในหลายครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สร้างเบี้ยแก้ แล้วก็ในปัจจุบันหรือรุ่นก่อนๆนะครับ ก็ลองหาดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่บุญนะครับ วัดกำมังแก้วเนาะหลวงปู่เพิ่มนะครับ หลวงปู่เจือ พระอาจารย์สัญญานะครับ หลวงพ่อตีนะครับ วัดหูช้างนะครับ ซึ่งท่านก็สร้างเบี้ยแก้นะครับ แล้วก็ได้หลายครูบาอาจารย์เนาะก็ยังปัจจุบันก็ยังพอหาได้อยู่ ก็เป็นอีกเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งที่เรานำมา แขวนเอวหรือแขวนติดตัวคู่กับพระปิดตานะครับ อันนี้เน้นในเรื่องในการคุ้มครองป้องกันนะครับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใน รถผมมีหรือเปล่า ไม่มีครับไม่ได้เอามาด้วยนะครับ เป็น พระปิดตายันยุ่งของหลวงปู่ผาดกับ เบี้ยแก้นะครับ วันนี้สำหรับเบี้ยแก้ผมก็จะมีอยู่ในรถนะครับ เป็นของหลวงพ่อตีเนาะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ ผมวันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับวันหลังก็จะพยายามเอาข้อมูลหรือว่ามา เสนอเนาะในแนวตามความคิดของกับผมอาจจะเป็นความเห็นของผมเองนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ หรืออาจจะไม่ตรงกับคนอื่น เพียงแต่ว่าผมก็มาแนะนำตามที่ผมได้มีประสบการณ์มานะครับ ที่ผ่าน ได้ศึกษามานะครับ ก็อาจจะยังไม่ ความรู้ก็อาจจะไม่เยอะเท่าบางคนที่เขาได้ศึกษาแบบจริงจังมาหลายปี 10 ปี 20 ปีนะครับ ก็ต้องขออภัยในข้อมูลด้วย แต่นี่เป็นความคิดเฉพาะส่วนตัวของผมเองนะครับ ในการแนะนำนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะผมก็แนะนำเฉยๆนะครับ แนะนำเผื่อท่านเห็นดีเห็นชอบเนาะอาจจะชอบศรัทธาในนั้นก็อาจจะนำมาบูชาติดตัวได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพ่อใหญ่โจบ้านนนขอเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ